ประโยชน์จะบ้าแล้วเหรอ ได้
ที่เพื่อนฮะ
โอ้ยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา
เออ เขาเราได้ใช้ได้ข่าวว่ามันจะมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันเหมือนมาออกมาจากทะเลอ่ะมันบอกเขาบอกว่ามันให้ มันเหมือนจะกลายพันธุ์อ่ะมัน มันเหมือนกับปลาฉลามผสม คือมันเหมือนกลายพันธุ์แล้วเขาบอกว่ามันปรากฏตัวจาก ทะเลแดง อ้ออย่างนั้นเหรอ เออใช่ เออแล้วว่าแต่ ทำไมมันล้มลงมาได้ <gasps> อ้า เดี๋ยวเราลงมาทับเราอ่ะ เฮ้ย อ่ะ อ่ะ อ้าวตัวตืดอะไรเนี่ย เอื้อ ตาย โอ้โห ข้ามในเมือง ถนนแยะ ตรงปั๊มน้ำ อันนี้จุดที่เอาไว้เก็บน้ำมัน เราขอทำเอาไว้ก่อน มากองอยู่ที่เดียวกันบูบูบู เออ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  เออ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 มันยังไม่หาย เออ ระเบิดระเบิด นี่ก็ลง เออ แตก ทำอะไรให้หมดก่อน ฮะ เขาเรียกว่าคน บลู Shut the fuck up, bitch. Do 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 do. Godzilla, Godzilla. He's a resource together again. The stop the fall you down. Godzilla. Oh, hoo, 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 do, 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 do. Do, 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 do. Oh, beautiful. Oh, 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 Godzilla, he's a result. Captain, stop the fall you down. Godzilla, Godzilla, oh, he's a result. Together, stop the fall. Godzilla, Godzilla, oh, he showed us together. Stop the fall you down. Godzilla, Godzilla, oh, he's a result. Get up, better stop the fall you down, baby. Godzilla, Godzilla, we yeah.
หากเราไม่สามารถฆ่าบิ๊กบอสตัวนี้ได้เราจะไม่มีวันไปถึงระดับสีชมพู และไดโนเสาร์ของฉันก็จะ
ลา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  เด็กนี่ต้อง นี่ต้องเป็นเด็ก เด็ก เด็ก เป็นเด็กสี ลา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 รีบไปที่ร้านที่ชอบใช่ไหม ไปดีกว่า ลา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  ลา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  มันก็ไม่ได้อะไรที่เลยดีฮะ แล้วฮะเออ ดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ ตื้อที่แดที่เดียวไม่กินซ่อนก็ทำอะไรจะฆ่าฉันนะ เออ อ้า ตาย ตายยังคือตายตายแหละ จ้ะนี่มันคืออะไรนี่ จะฆ่าฉันไปอย่างนี้ ใช่ ว้าวนี่มันคีย์บอร์ดขนาดใหญ่นี่นาฉันจะ ใช้มันในการฆ่าแกไอ้สัตว์ประหลาดเชี่ย ว่าไงนะ ครับ ครับ K U Y Q Q M O H E M Y หนึ่งห้าหนึ่งห้าหกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวตัวตายได้เลย เอ๊ะ yes จะฆ่ามันได้เรียบร้อย วู้ วู้ เออเออเออ เออ โอ้ ฉันพิมพ์อะไรได้เนี่ย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ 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 Bruh.